สวัสดีครับ เพื่อนๆ พูดภาษาจีนกลางในชีวิตประจำวันวันนี้เรามาเริ่มเรียนคำศัพท์คำว่าขอโทษ คำว่าขอโทษในภาษาจีนนั้นมีหลายคำ อย่างเช่นคำแรก ตุ้ยผู้ฉี ตุ้ยผู้ฉีคำนี้เราคุ้นเคยเราใช้มาบ่อยๆคำต่อมาเป้าเชี่ยน เป้าเชี่ยนนี่ก็จะแปลว่าขออภัยก็ได้นะครับ ผู้หาวอี้ซือศัพท์คำนี้เป็นศัพท์ใหม่ คนจีนจะใช้คำนี้บ่อยมาก ขอด้วยมารยาทหากมีคนมาตุ้ยผู้ฉีเรา หรือว่าผู้หาวอี้ซือกับเราเพื่อจะสอบถามทาง หรือเมื่อเขาทำอะไรผิดเขาก็ผู้หาวอี้ซือเช่นตุ้ยผู้ฉีถึงเป้าเชี่ยน เราก็ตอบเขาผู้เย่าจิงผู้เย่าจิงนี่เราใช้บ่อย ก็คือไม่เป็นไร没关系没关系ก็คือไม่เป็นไรเหมือนกัน没事ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อย่างบางทีพนักงานเข้ามาเสิร์ฟของเข้ามาเสิร์ฟอาหารบนโต๊ะเราเราก็เสียเสียเขาก็ไม่ซื่อไม่ควรซี่ก็ได้นะครับผู้เคยชี่นี่คือไม่ต้องเกรงใจเพื่อนทำงานอะไรให้เราสักอย่างหนึ่งเราขอบคุณเขาเฟยฉางเซี่ยเซี่ยนี่ขอบคุณคุณมากเขาก็ผู้เคยชี่ไม่ซื่อไม่กวนซี่ได้ทั้งนั้นครับคำศัพท์ขอโทษและก็คำที่เราตอบไปด้วยมารยาทนี้ ก็เป็นคำที่เราใช้บ่อย เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนๆได้ฝึกได้ท่องจำได้หัดออกเสียงไปด้วยนะครับ เรามาสรุปอีกครั้งหนึ่ง对不起抱歉不好意思不要紧没关系没事不客气คำศัพท์ง่ายๆ หวังว่าทุกท่านคงจะเรียนรู้คำศัพท์ ภาษาจีนอย่างสนุกสนาน และมีความสุข ขอเชิญทุกท่านมาเรียนภาษาจีนด้วยกัน学习中文不难，大家一起来学习中文。今天就到这里为止，下期再见，พบกันใหม่นะครับ再见。